ได้มาเข้าฉากกันพร้อมหน้าแล้วค่ะสำหรับสามพระนางลมซ่อนรักแบรี่ณเดชน์แต้วณฐพรและแพทริเซียกู๊ดซึ่งเป็นซีนแรกๆตอนต้นเรื่อง ที่เหล่าตัวละครยังไม่รู้จักกันเพราะต่างคนต่างมากับคู่ของตัวเอง แต่ก็มีอุบัติเหตุบังเอิญ ให้สาวร่างบางอย่างแต้วต้องเดินชนกับรถถัง เอ้ย ชนกับพระเอกร่างหนาราวกำแพงอย่างหนุ่มแบรี่เข้าอย่างจังเบอเรองานนี้ผู้กำกับพี่ชุดาภาถึงกับต้องขอ blocking กันหลายรอบ เพราะอยากได้ภาพชนกันแบบเนียนๆ และสาวแต้วไม่บอบช้ำจากแบรี่สุดบึก แต่พอถ่ายกันจริง ๆ แล้วสาวแต้วก็ดันผิดคิววืดซะตั้งแต่ take แรกเลยค่ะ ทำเอากลายเป็นโมเมนต์สุดหินที่กว่าจะผ่านซีนนี้กันไปได้สาวแต้วก็ต้องเดินชนรถถังแบรี่ซะจนช้ำไปทั้งร่างเลยค่ะ
เมื่อกี้พี่พี่ชูบอกว่าโดนรถถังชนเป็นยังไงบ้าง
<laughs> หอมแล้วนะได้ข่าว
เอ อล้อเล่น
วันนี้ก็เป็นงานแบบว่าอ่าเลี้ยงขอบคุณนะครับผมที่อ่า ตัว
เองเปิดตัว
เลี้ยงเปิดตัวด้วยนะ ก็เป็นงานเลี้ยงที่ว่าได้รับรางวัลมาอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็มีทั้งพี่แต้วมีทั้งแพทริเซียเลยทั้งสองคนเลยวันนี้มาร่วมแชร์กัน
วันนี้เป็นปลาหรือเป็นปลานนท์นะคะ
วันนี้เป็นปราณครับผม
ได้เข้าฉากกับพี่เดี่ยวพี่แต้วแล้วก็พี่ณเดชน์ก็ค่อนข้างเกรงนิดนึงนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ แต่ก็สนุกดีค่ะ
ครับ
เป็นฉากเสียวๆให้แบบว่า เอ๊ะ จะเจอกันหรือยังหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า ครับผมฝากไปด้วยแล้วกันครับให้กำลังใจน้องแพทผมแล้วก็พี่แต้วแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยแล้วกันครับ